Outlet ที่ใหญ่ที่สุดในญี่ปุ่น กิน เที่ยวช็อป ถ่ายรูปครบจบในที่เดียว แถมยังตั้งอยู่ใกล้โตเกียวเดินทางง่ายๆ และนี่นะครับคือ Mitsui Outlet Park Kisarazu นับเป็นจุดหมายปลายทางของสายช็อปตัวยงที่ไม่ชอบความวุ่นวายเลยก็ว่าได้นะฮะ ด้วยคอนเซปต์กระจายความเจริญสู่ย่านชุมชนชานเมือง ทำเลที่ตั้งเมืองคิซาราสึจังหวัดชิบะ ที่ออกห่างมาจากตัวเมืองเล็กน้อย ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ของผู้คนที่อยากมาช้อปปิ้งพร้อมได้พักผ่อนหย่อนใจไปในตัว ร้านค้าแบรนด์ชื่อดังขวัญใจคนไทยมากมาย รวมถึงแบรนด์หรูระดับ luxury brand ก็มีอีกเพียบ แอบกระซิบนะครับว่าราคาดีมากๆ กระเป๋าแบรนด์หรูบางรุ่นนะฮะถูกกว่าช็อปไทยครึ่งหนึ่งเลยนะ ภายในนะฮะก็จะมีfacility ต่างๆ ครบครันมากๆ ที่นั่งก็สามารถรองรับได้ทั่วพื้นที่ เดินช็อปมาเหนื่อยๆก็แวะมานั่งพักสักนิด หรือจะมุมถ่ายรูปชิคๆที่มีให้เลือกแชะเยอะจนเมมกล้องอาจจะไม่พอ รวมถึง food court ขนาดใหญ่ที่มีร้านอาหารให้เลือกชิมชนิดที่ว่าเลือกไม่ถูกกันเลยทีเดียว แถมบริเวณตรงนี้นะฮะยังเป็นจุดที่เราสามารถมาทำ tax refund หลังจากกระหน่ำช็อปมาฉ่ำๆได้อีกด้วย ชอบตรงที่พี่เจ้าหน้าที่เขาใจดีให้คำแนะนำดีมากๆ มีอะไรก็ถามตรงจุด information นี้ได้เลยนะ และตอนนี้นะครับทาง Outlet ก็ได้เปิดตัวโซนใหม่แกะกล่องที่เรียกว่าเฟส 4ซึ่งเปิดอย่างเป็นทางการมาแล้วเมื่อวันที่ 23 มิถุนายน 68 ที่ผ่านมานะฮะ โดยการขยายพื้นที่เพิ่มครั้งนี้เป็นการเพิ่มร้านค้าอีก 30 แห่งจากเดิมมี 300 แห่งทำให้ตอนนี้มีจำนวนทั้งสิ้นถึง 330 ร้าน และกลายเป็นจำนวนสูงที่สุดในญี่ปุ่นนั่นเอง ไฮไลท์ที่น่าสนใจของโซนใหม่นี้นะฮะที่ผมเห็นแล้วรู้สึกว้าวมากๆเลยก็คือจะมีช็อปไนกี้ที่ใหญ่มากๆ เห็นว่าเป็นการขยายใหญ่ขึ้นเป็น 2 เท่าจากเดิมเลยนะ แถมยังมีลานกิจกรรมติดหลังคาที่เรียกว่า Roof Terrace ซึ่งจะมีพวก food truck มาตั้งอยู่แบบนี้นะฮะ ตอนนี้เขาก็กำลังมีกิจกรรมโยคะกันอยู่เลยนะ ติดกันก็จะมีลานสเก็ตที่นับว่าเป็นครั้งแรกใน Outlet ญี่ปุ่นเลยนะครับที่มีลานสเก็ตแบบนี้ ถัดมาใกล้ๆ ก็จะมีShake Shack ส่วนตัวผมยังไม่เคยทานที่สาขาในไทยนะฮะ แต่ลองมาทานที่นี่ครั้งแรกก็คือว้าวเลยครับ เนื้อคือฉ่ำมากๆ นอกจากนี้นะฮะแน่นอนว่า Outlet แห่งนี้ Pet Friendly อีกด้วย มาในเรื่องของการเดินทางนะฮะง่ายและสะดวกมากๆ เพื่อนๆสามารถมาขึ้นรถบัสตรงจากสนามบินฮาเนดะผู้ใหญ่ 1,400 เยน เด็ก 700 เยน ใช้เวลาเดินทางประมาณ 25-40 นาที หรือถ้าบัสตรงจากสนามบินนาริตะนะฮะผู้ใหญ่ 2,300 เยน เด็ก 1,150 เยน ใช้เวลาเดินทางประมาณ 125-135 นาที แต่ที่นาริตะจะเปิดให้บริการเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์และวันหยุดเท่านั้นนะครับ โดยทั้งสองที่นี้นะฮะเราจะต้องมาซื้อตั๋วที่หน้าเคาน์เตอร์ หรือตู้จำหน่ายตั๋วที่สนามบินก่อนขึ้นรถ หรือจะจองออนไลน์ผ่านผู้ให้บริการรถบัสนั้นๆ ก็ได้ครับ นอกเหนือจากนี้ก็ยังสามารถขึ้นรถบัสได้ตามหัวเมืองต่างๆ ตามนี้เลยครับสำหรับคนที่ขับรถมาเองจากโตเกียวนะฮะแนะนำให้ใช้ทางด่วนโตเกียวเบย์อควาไลน์นะครับเพราะจะประหยัดเวลาได้มาก บนทางด่วนก็จะมีจุดเช็คอินอย่างอุมิโฮตารุ ซึ่งเป็นจุดชมวิวอ่าวโตเกียวที่สวยมากๆ และอีกหนึ่งสถานที่เที่ยวใกล้ๆ Mitsui Outlet Park Kisarazu ที่พลาดไม่ได้เลยนะฮะก็จะเป็นโตเกียวเจอร์แมนวิลเลจ theme park สไตล์หมู่บ้านเยอรมัน